รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ คุณผู้ชมใน Honda Lead มาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2023 นะ วิ่งมาแค่ 3,000 โลเท่านั้น สภาพสวยใสใหม่กริบ 90% บวกบวกนะครับผมนะคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นสภาพรถสวยงาม จานดิสเบรกนี่นะฮะใสๆเลยนะครับ ไม่มีคดนะ mark เดิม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 ยังอยู่ครบหมดนะครับผมสภาพรถสวยล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ชุดสีใสเป็นกระจกส่องหน้าได้เลยนะครับผมยางเยิงเต็มทั้งหมดวิ่งแค่ 3,000 โล หัวน้องหัวน็อตใสนะครับสปริงสวยนะครับผมเหมือนกับออกป้ายแดงมาได้ไม่นานเท่านั้นเองโช้คหลังนะครับใส่แกสซี่มาด้วยนะฮะมีโช้คเดิมอยู่ใต้เบาะให้ครบถ้วนนะครับผมแข้งเครื่องสวยนะครับยางใสตัวนี้เป็น ESP Plus นะครับ4วาล์วเรียบร้อยแล้วนะตัว4วาล์วกับ2วาล์วต่างกันยังไงตัว4วาล์วมีตัวกันแคร้งด้านใต้ให้ด้วยนะครับผมจุดสังเกตง่ายๆจริงๆคือแคร้งแต่แคร้งเนี่ยมันแปลงกันได้ใช่ไหมฮะให้ดูตรงนี้ด้วยครับเพราะเครื่องมันแปลงกันลำบากนะครับผมนะมีตัวกันแคร้งด้านล่างนะครับมี ESP Plus นะครับถ้าตัวเก่าเนี่ยแคร้งมันจะเหมือนตัว PCX 150 ตัวแรกๆนะครับผมอ่ะนี่นะฮะจุดที่ 2 ที่เราจะมาดูกันว่ามันเป็น4วาล์วหรือ2วาล์วนั่นคือตรงนี้ฮะที่เราสังเกตง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับตัว2วาล์วมันจะเป็นผืนเดียวกันไปเลยเรียบๆนะครับแต่ตัว4วาล์วมันจะมีตัวโครเมียมขึ้นมาคั่นเป็นลายตรงนี้ แต่นั่นอีกแหละฮะเขาก็สามารถแปลงกันได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นหลักๆดูตรงแคร้งเครื่องนะครับดูตรงใต้แคร้งนะครับผมจะไม่เหมือนกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกันเลย คือตัว2วาล์วจะใช้กุญแจตัว4วาล์วจะใช้ keyless แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ3,000 โลเห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาเปิดเบาะให้ดูกันนิดหนึ่งว่ากว้างใหญ่ขนาดไหน ผมใส่โช้คเดิมเข้าไปนะครับนี่มีรวมกล่องด้วย ยังเหลือพื้นที่ให้ใส่ gadget ได้เยอะนะครับ book service มีครบมีพร้อมนะครับผมภาษีมีนะฮะยังไม่หมดนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะฮะปุ๊บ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  นี่ครับเล่มพร้อมชุดโอนครบเดี๋ยวจะไว้ใต้เบาะกันไปเลยนะครับรถบ้านมือเดียวด้วยนะคันนี้มือเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ4วาล์วกับ2วาล์วต่างกันยังไงนะครับในแง่ของการขับขี่เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะแต่ว่า มันจะเป็นอย่างนี้ครับตัว4วาล์วเนี่ยมันค่อนข้างความเร็วปลายดีกว่าบิดได้แรงกว่านะครับแต่ตัว2วาล์วก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องที่พิสูจน์กันมานานแล้วอย่าง Click125 ตัวเก่าหรือว่า PCX ตัวเก่านะครับตัว150นะ ตัวบล็อกเครื่องตัวนี้คือมันทนมาก คือใส่โห200,000 300,000โลนะฮะไม่พังง่ายๆนะครับคุณผู้ชม4วาล์วยังต้องพิสูจน์กันอีกสักพักหนึ่งแต่เชื่อว่า Honda เนี่ยก็ดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับผมตัวบล็อกเครื่องตัวนี้ก็เอาไปใส่ใน Giorno Plus ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอนาคตไกลแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม Lead เนี่ยเป็นรถเรียกว่า เป็นรถแม่บ้านที่ผู้ชายเล่นเยอะต้องบอกอย่างนี้นะครับรถแม่บ้านก็คือหมายความว่าเนี่ยไปจ่ายตลาดเนี่ยแขวนแกงได้ดีนะฮะเอามาเป็นคู่แข่ง Grand Filano พักเท้าเนี่ยใหญ่ใส่ขวดน้ำใส่อะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เติมน้ำมันด้านหน้าเหมือนกันนะครับมีที่ใส่ของตรงนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทของเขานะครับพอไม้ไอติมนะผมก็ให้ไปด้วยเลยนะครับใต้เบาะกว้างใหญ่มากถึงขนาดว่าใส่กระเป๋าเป้ลงไปทั้งใบได้นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็แม่บ้านจ่ายตลาดเนี่ยตัวนี้ work นะฮะแต่พอ ด้วยความที่มันมีความสปอร์ตหน่อยๆมันความเฟี้ยวหน่อยๆนะฮะ ผู้ชายเนี่ยก็มาแต่งกันเหมือนรถป๊อปอะครับรถป๊อปไอ้พวก Dio ZX34 ZX35 นะฮะมันดูเฟี้ยวนะครับผมจริงๆจุดประสงค์หลักก็คือเอาไว้แบบไปจ่ายตลาดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอมันดูเฟี้ยวนิดนึงเนี่ยเอามาจับองค์ทรงเครื่องแต่งนู่นนิดนี่หน่อยนะครับผมก็หล่อขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอย่างตัวนี้นะฮะโดยรวมเนี่ยนะฮะถือว่าสวยมากๆแล้วก็เป็นสีดำนะครับแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าในสีของเขาเนี่ยนะฮะมันมีความสะท้อนน้ำเงินหน่อยๆมันจะไม่ใช่สีน้ำเงินกรมท่าซะทีเดียวนะตัวนี้มันปี 2023 นะแล้วเป็นสีดำนะในเล่มก็เป็นสีดำเลยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันออกมีแบบเหลือบน้ำเงินนิดๆนะครับผมถ้าคุณผู้ชมเอาสีน้ำเงินมาใส่นี่ไม่ได้นะมันจะไม่ใช่สีเดียวกันนะมันจะคนละสีกันไปเลยนะเนี่ยขนาดต้องแดดเห็นไหมฮะ มันจะแบบ dark blue แบบสุดๆเลยนะครับเอาง่ายๆคือมันสีดำมันไม่ใช่สีน้ำเงินนะครับผมมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับจับถ้อยเสียให้ดูนะฮะนี่เครื่องเย็นๆนะครับผมมาสตาร์ทกันดีกว่านะมากดปุ๊บ บิดปั๊บนะฮะรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยกำซ้ายสตาร์ทขวานะฮะ ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับไปดูควันขาวกันดีกว่านะฮะนี่ นี่ควันขาวไม่มีนะครับความเร็วขึ้นนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะแล้วก็ระบบไฟนะครับ เลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดนะครับผม มาดูไฟสูงไฟต่ำด้านหน้า ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับผมนี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบนะครับมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ฮะ ไฟท้ายติดนะครับไฟเบรก นี่แล้วก็เลี้ยวขวา โอเคนะครับผมพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคมีระบบ Idling Stop อยู่ตรงนี้นะครับนี่เปิดปิดได้เห็นไหมฮะใช้งานได้หมดนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าสตาร์ทปุ๊บแล้วมันจะใช้งานได้เลยนะครับคือคุณต้องเปิดไปตรงนี้ก่อนนะเป็นระบบ idling เสร็จนะฮะแล้วพอความร้อนขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วคุณกำเบรก3วินาทีนะมันถึงจะดับนะครับผมช่วยในเรื่องประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่แนะนำให้ใช้นะฮะเอาพูดตามตรงผมจบทางวิศวะวัสดุมานะครับโลหะที่มันร้อนเย็นร้อนเย็นสลับกันไปสลับกันมาตลอดเวลาเนี่ยมันจะเกิดออกซิเดชันได้สูงมากขึ้นนั่นหมายความว่า มันสึกหรอได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้ล้อนะครับผมด้านหน้าจะเป็นขอบ 12 ยาง tubeless นะครับด้านหลังจะเป็นขอบ 10 นะฮะยาง tubeless เช่นเดียวกันนะครับผมคือพอมันเป็นล้อ 10 เนี่ยอัตราเร่งตอนต้นเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับเพราะว่าวงล้อเล็กหมุนรอบมันก็จะยิ่งเยอะถูกไหมฮะแรง torque ตอนต้นก็จะยิ่งเยอะนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องนะคันนี้อยู่ในระดับ 90-95% เลยกุญแจ keyless ไม้ไอติมอะไรมีพร้อมหมดนะครับผมรถสวยรถ 3,000 โล มีโช้คแกสซี่ให้อีกต่างหากนะฮะคันนี้นะครับเปิดราคาแค่เพียง 49,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมจับจองกันให้เร็วให้ไวเลยนะอ่ะผมพูดกันตามตรง Scoopy i Gen 4 ที่คุณเห็นกันเนี่ย 45 43 เนี่ยก็ยังมีเลย แต่นี่คือ Lead นะ แล้วตัวนั้นนะ Scoopy i ยังไม่ได้เป็น Gen ยังไม่ใช่เครื่องที่เป็น 4 วาล์วแบบนี้นะ ตัว Lead เนี่ยเป็น 4 วาล์ว ESP Plus เรียบร้อยแล้วนะฮะ 49,900 ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม แล้วปี 2023 ด้วยคุณผู้ชม ปีสดปีใหม่นะครับ ประกันเหลือเพียบเลยนะฮะ มี book service ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครหา Lead 125 อยู่ห้ามพลาดนะ และสีดำปี 2023 ด้วยนะครับผม ช้าอดแน่นอน 49,900 บาท รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียง เหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน อย่างโคราชชลบุรีเราคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นนะฮะ ส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านเลยนะฮะอ่ะแล้วก็บริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ ส่วนบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์ 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชม 3 บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 49,900 แพงกว่า Scoopy i นิดเดียวแต่อรรถประโยชน์โคตรเยอะครับคุณผู้ชมครับ คุ้มค่าคุ้มราคาได้ 125 ซีซีบล็อกเครื่องตัวใหม่ด้วยนะฮะ จัดไปนะครับผมตัวนี้ 40-50 โลลิตรมีเห็นได้ไม่ยากนะครับผมไม่ต้องเค้นด้วยนะฮะขับดีขับลื่นขับ smooth นะครับผมบอกได้เลย ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ผมเคยใช้งานมานานพอสมควรนะครับผมแล้วก็แต่งแล้วก็ขายเป็น Wolfper Bike Edition ด้วยนะครับผมนะก็จัดกันไปนะฮะคันนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่าว่าจะดีจะเด็ดกันขนาดไหนนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะจองก่อนได้ก่อนโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 นะครับผมโทรมาได้เลยนะฮะ ID Line เนี่ยจะช้าหน่อยนะครับแนะนำว่าให้โทรจองเนี่ยจะไวกว่าบางที 5 นาที 10 นาที 20 นาทีมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมัวแต่ทักไลน์อาจจะไม่ทันเน้นให้โทรนะครับไวที่สุดนะครับส่วน ID Line นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขายอยากจะ turn อยากได้ราคาสูงๆ add ไลน์ @w635 เรารับซื้อให้ราคาสูงรับถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อยู่สุไหงโกรกเราก็ไปรับซื้อนะครับคุณผู้ชมครับให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนะตรงนั้นได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ใน Facebook Fanpage เราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อน 1 วัน ถูกตาต้องใจคันไหน add ไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ โอเคนะครับผมไปชมอีกคันกัน รถมือหนึ่งราคาพิเศษครับคุณผู้ชมครับ Honda Click 160 ABS ครับผม ตัวนี้นี่สภาพเรียกว่า 99% เลยดีกว่านะฮะ ถ้าจะมีรอยก็คงจะมีรอยที่เกิดจากการขนย้ายแค่นั้นนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยยังไม่เห็นริ้วรอยนะครับผมคันนี้พูดไม่ได้โม้นะครับผม มันคือรถป้ายแดงมือหนึ่งจริง ๆ ที่เป็นราคาพิเศษจริง ๆ นะครับผมก็เพราะว่าอันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มของใครหลาย ๆ คนนะครับผมใครที่ติดตาม WOLFPER Bike กันดีเนี่ยมานานแล้วเนี่ยจะทราบกันดีว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยเราจะมีรถมือหนึ่งป้ายแดงมาขายในราคาพิเศษ แล้วมันเป็นมือหนึ่งจริง ๆ คือเราจะจดทะเบียนให้เป็นชื่อลูกค้าไปเลยนะครับผมเป็นชื่อแรกเลยนะฮะนี่คลิปกลางยางยังอยู่เลยนะครับ0โลนะ อันนี้คือ0โลจริง ๆ นะครับผมใสกริบนะครับ ไม่ต้องคุยกันเยอะ เพราะว่ามันคือป้ายแดงนะไม่ต้อง service อะไรกันมากนะครับผมก็เดี๋ยวตอน1,000โลคุณก็เอาไปเข้าศูนย์ service ต่อกันได้เลยประกัน 5 ปี 50,000 โลเต็มนะครับผมเพราะคุณซื้อเป็นมือหนึ่งไป แต่จะมาขายในราคามือ 2 เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้เนี่ยไฟลุกแน่นอนสายไหมแน่นอนนะครับผมโทรมาได้เลยนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมคันนี้สภาพอย่างที่บอกว่า 99% คือไม่รู้จะพูดไง <laughs> มันคือรถป้ายแดงนะฮะ0โลแม้แต่ดิสเบรกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรอยขวางแบบนี้นะฮะนี่รอยขวางแบบนี้นะครับ mark เดิมมีครบทุกจุดนะครับผมก็คือรถยังไม่ได้แบบว่าขี่เลยนะครับ ยังไม่ถึง 1 กิโลเลยด้วยซ้ำนะฮะอ่ะคันนี้นะครับเป็นที่นิยมกันมาก Honda Click เนี่ยจริงๆ มันมีตั้งแต่ Click 110 คาบูตัวแรก แล้วก็มาเป็น 110i หัวฉีดนะครับ แล้วก็ขยายมาเป็น 125i นะฮะ และพอเริ่มนิยมนะครับ ก็จะมาเป็นนิยมที่สุดในตัว 125 LED นะครับผมที่โฉมหน้านี่เหมือนแลมโบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะแล้วก็พัฒนากันมาเป็นตัว 150 125 กับ 150 ที่หน้าตาเหมือนกันนะครับผม และมาถึง gen ล่าสุดก็คือตัว 160 ซึ่งจะมี 2 ตัวคือตัว Standard STD กับตัว ABS ตัวนี้นั่นเองนะครับ และสีขาวล้อทองโลโก้นูนแบบออกทองหน่อยๆเนี่ยเป็นนิยมมากๆ เป็นที่นิยมมากๆนะครับผม ตัว ABS เท่านั้นนะครับที่จะได้ pod หลังเป็นดิสเบรกแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าดิสเบรกหลังจะไม่มี ABS ก็ตาม แต่ตัว Standard คุณจะได้ดรัมเบรกกลับไปนะครับผมอ่ะตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับผมก็กุญแจรีโมทครับไม้ให้ตีมครบนะครับบาร์โค้ดมีครบนะครับแบตเตอรี่ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเบาะให้ดูกันดูหน้าปัดหน้าจอก่อนนี่นะฮะ0กิโลคุณผู้ชมศูนย์จริงๆนะครับอ่ะเปิดมาใต้เบาะกันนิดนึงเดี๋ยวเปิดใต้เบาะปุ๊บนี่กดเด้งแน่น ๆ เลยนะฮะอันนี้จะเป็นสัญญาซื้อขายนะครับผมมีเลขเครื่องเลขโครงใส่ไว้ในนี้ให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเอาไปด้วยเลยนะครับจะได้รู้ว่าซื้อมาจาก WOLFPER Bike นะ แล้วก็นี่นะครับผมสมุดรับประกันคุณภาพนะครับ book service มีครบนะครับเข้าศูนย์ run-in ได้เลยนะครับผมแล้วก็เราจะจดทะเบียนให้นะซึ่งใช้เวลาจดทะเบียนก็เหมือนทั่วๆไปนะครับใช้เวลานานสักหน่อยหนึ่งนะฮะอาจจะมีแบบว่าหลักเดือนนะครับผมนะอ่ะเป็นธรรมดานะครับรถจดทะเบียนนะนี่นะครับผมทั้งคันนะฮะต้องบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัวนี้เนี่ยถ้าราคา Official นะครับคุณผู้ชมมันจะอยู่ที่ 69,900 ใช่ไหมฮะอันนี้คือราคา Official นะ ก็เหมือนหวย 80 บาทนะ หายากหรือแทบไม่มีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกำเงินสดไปซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอ 70,000 กว่านะครับ หรือที่หนักสุดเลยคือมีเลข 8 นะครับ ในบางจังหวัดในบางพื้นที่ด้วยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ขายแบบนั้น แล้วผมขายเงินสดอยู่แล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมไม่ดึงเชิงเพื่อขายผ่อนอยู่แล้วนะฮะ คันนี้ผมขออนุญาตนะฮะ ขายแค่เพียง 63,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับ 63,900 บาทนะฮะ ราคาเงินสดนะครับผม แล้วก็ไม่มีผ่อนนะครับผม WOLFPER Bike ไม่มีผ่อนอยู่แล้วนะฮะ 63,900 นี่รวมส่งให้ฟรีอีกนะ กรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงคุณไม่ต้องขับรถไปรับที่ศูนย์เองอะไรแบบนี้นะ เราไปส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานี ฟรีหมดครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมนี่ข้อแรกนะครับข้อที่2นะครับผมตัวนี้เราใส่แบตเตอรี่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการลอกเลขคอได้เครื่องไว้ให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมแค่ส่งบัตรประชาชนมา เดี๋ยวเราจดทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะครับผมและที่สำคัญมีรับประกันศูนย์ 5 ปี 50,000 โลนะครับแล้วจะมีใครสนใจรับประกันของ WOLFPER Bike อยู่ไหมนะฮะรับประกันเครื่องยนต์ 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางนะครับผมนะก็มีให้ด้วยนะครับแถมไปให้ใครที่ซื้อคันนี้ไปไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไร คุณเข้าศูนย์ใกล้บ้านได้เลย อันนี้คือความสะดวกสบายนะครับผมมาเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูทีจริงๆเนี่ยค่อนข้างสงวนเลยนะ ไม่ค่อยอยากสตาร์ทเท่าไหร่นะครับเพราะมันยังใหม่อยู่นะอ่ะก็ให้ดูกันไปนะครับผมว่าเครื่องเย็นๆไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการระบบสตาร์ทอะไรพวกนี้นะครับ นี่ฮะก็ทีเดียวติดครับใส่น้ำมันให้เรียบร้อยนะฮะ ABS ทำงานนะครับ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดับไปเป็นปกตินะครับบิดคันเร่งความเร็วขึ้นเห็นไหมฮะ นิ่มๆครับผมรถ0 โลนะนิ่มๆควันขาวต้องไม่มีอยู่แล้วอ่ะ นี่นะครับผมจบนะครับปึ๊บเรียบร้อยอ่ะ ลืมได้ไงนะครับผมพวกระบบไฟนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วเช็คให้ครบไปเลยนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดหมดนะครับผม ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับไฟท้ายไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวขวาจบครบทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคนะฮะโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 064-6363-635 064-6363-635 จองก่อนได้ก่อนมีคันนี้คันเดียวนะครับผม 63,900 เป็นมือหนึ่งจริงๆโอนเป็นชื่อแรกให้เลยนะครับผมรับซื้อถึงที่รับเทิร์นถึงที่ให้ราคาสูงเอาโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับอยู่สุไหงโกรกเราก็ไปส่งและไปรับกลับด้วยนะครับผมคุณผู้ชมจะขายรถนะฮะนึกถึง WOLFPER Bike ได้เลยเราให้ราคาสูงจัดเลยนะครับรับรถถึงบ้านนะฮะอ่ะแล้วก็ ID Line ผมนะครับ @w635 คุณจะขายรถส่งรูปผ่านไลน์มาได้เลยนะครับส่งรูปรอบคันมาได้เลย @1 ตัวแล้วก็ W 1ตัวแล้วก็635นะครับหรือสแกน QR code บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะครับส่วน Facebook Fanpage ชื่อ WOLFPER Bike ชื่อเดียวกับชื่อ Channel นะครับไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะฮะใครที่ชอบไม่ชอบรุ่นนี้อะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ